สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการพูดจาภาษาเพลง ในค่ำคืนของวันพุธที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ก็เหตุบ้านการเมืองก็ผ่านไป ยกหนึ่ง แต่ก็ยังไม่จบ แค่พักยก ยังจะต้องลุ้นกันต่อไปว่าศาลจะออกมาหน้าไหน ซึ่งมีถึง 3 หน้า คือนับปี 57 นับปี 60 กับนับปี 62 ซึ่ง การที่ศาลได้สั่งให้พักงานในวันนี้ก็เพียงเป็นชั่วคราว ก็ประมาณ 1 เดือนหรือ 1 เดือนเศษเพื่อให้ศาลได้ มีมติวินิจฉัยว่าจะใช้แบบไหน มีผู้สันทัดกรณีบอกว่า น่าจะออกที่เริ่มนับจากปี 60 ก็เท่ากับว่า นายกก็ได้มีเวลาต่อไปอีก 2 ปี อันนี้ก็เป็นมุมมองของ ผู้สันทัดกรณี มันก็อาจจะเป็นแบบนี้หรือไม่เป็นก็ได้ ซึ่งยังต้องรอลุ้นอีกประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งม็อบก็ยังไม่หมดก็ยังมีอยู่ประปราย แต่ก็ไม่ค่อยเข้มงวดเหมือนสมัยก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจบางคนก็ต้องทำมาหากิน ก็ไม่มีจิตใจที่จะมาเรียกร้องอะไรกัน เพราะปากท้องมันก็สำคัญกว่านะครับ ก็ยังต้องลุ้นต่อไปว่าศาลจะออกหน้าไหน เพราะว่าที่ให้พักงานนี่ก็เป็นเพียงชั่วคราว ที่บางท่านไม่เข้าใจคิดว่าจบแล้ว <laughs> ยัง แค่หมดยก จะต้องมียก2ยก3ต่อไป อีกประมาณเดือนหนึ่งในผู้สันทัดกรณีบอกว่า จะได้อยู่ต่ออีก2 ปีด้วยคะแนน 5-4 เหมือนกับวันนี้ที่ลงคะแนน ให้ พักงาน ขออย่าว่าอย่าให้มัน วุ่นวาย บ้านเมืองเราก็ ยังแย่อยู่นะกับเหตุการณ์หลายๆอย่าง โควิดก็ยังอยู่ สินค้าก็ขึ้นราคารายวัน น้ำมันนี่ก็ตอนนี้ก็อีกไม่นานก็ขึ้นราคาเพราะว่า ช่วงนี้ก็ใช้กองทุนน้ำมันมาชดเชย ค่าน้ำค่าไฟเดือนนี้ขึ้นแน่นอนกันยา เดือนหน้ากันยา ขึ้นหมดทุกอย่าง <laughs> การเมืองเรายังไม่จบมันก็ยังจะ วุ่นวายไปใหญ่นะครับก็ ขอบ่นตามภาษาคนแก่ว่าคนเรามาถึงเวลาแล้วก็น่าจะพอ คนเราเมื่ออายุเกิน60แล้วมันผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ชีวิตมันไม่ได้ไปอยู่ชั่วนิรันดร์กาลเป็นอมตะ50 60 70 80ก็กลับบ้านเก่ากันหมดแล้ว เอาอะไรไปไม่ได้เลยยศถาบรรดาศักดิ์ความยิ่งใหญ่ทรัพย์สินเงินทองมากมาย เอาไปได้แต่ความดีความชั่วบุญบาปติดตัวไป ให้คนกล่าวอาลัยรักกล่าวสรรเสริญเมื่อท่านจากไปแล้ว หรือให้แช่งด่าท่านตอนนี้ท่านจากไปแล้ว ก็มีสองทางนี้ให้เลือกนะครับ ก็ คนเราถ้ารู้จักพอแบบ ท่านอดีตองคมนตรีประธานองคมนตรีท่านป๋าเปรมนี่ท่าน พูดคำพูดสั้นๆแต่เป็นอมตะ วาจาที่ยิ่งใหญ่มาก มีคนไปขอให้ท่านเป็นอีกรอบหนึ่งท่านบอกว่าผมพอแล้วนี่คำนี้คำเดียวนี่ เป็นอมตะทำให้ท่าน กลายเป็นรัฐบุรุษของประเทศแล้วก็เป็นประธานองคมนตรี ที่ประชาชนทั่วประเทศให้การเคารพนับถือเพราะคำพูดของท่านคำเดียวนี่คือคำว่าพอ เข้าหลักกับพระพุทธศาสนาที่ว่าคนเราให้รู้จักพอ คนเรามันไม่มีอะไรกินอิ่มเดียวนอนตื่นเดียว ถึงเวลาก็กลับบ้านเก่า <laughs> อะไรกันนักหนานะครับคนเราถ้ายึดถือหลักพระพุทธศาสนา ที่สอนให้ลดละวาง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนอนิจจังแม้แต่ตัวเรานี่ก็ไม่ใช่ของเรา มาจากธรรมชาติ ถ้าตัวเราเป็นของเรานี่เราต้องบังคับไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายได้แต่แล้วบังคับไม่ได้เลยถึงเวลาเดี๋ยวเจ็บพออายุเกิน60แล้วสารพัดโรค เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ตายแค่นั้นเอง กลับคืนสู่ธรรมชาติ มนุษย์สัตว์สิ่งของนี่คือมาจากธรรมชาติอย่างที่ พุทธศาสนาได้สอนไว้ พุทธศาสนาเรานี่สอนอิงวิทยาศาสตร์คือพิสูจน์ได้ ว่าเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นของธรรมดาสัตว์ มนุษย์พืชสิ่งของนี่ก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ถึงเวลาก็ผุพัง สัตว์เหมือนกันถึงเวลาก็แก่ตายเหมือนกับคนสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ขอบ่นเรื่องการบ้านการเมืองแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เมื่อเหตุการณ์ยังไม่ยุติก็เอาซะหน่อย นี้ก็กลับมาเรื่องพูดจาภาษาเพลง ก็มีเพื่อนๆถามมาหนึ่งคำถาม ถามบอกว่าที่เคยบอกว่าการร้องเพลงได้หลากหลาย แนวหลากหลายนักร้องไม่ว่าลูกกรุงลูกทุ่งทุกแนวเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร อันนี้ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่า อันดับแรกท่านต้องฟังเพลงของคนที่ท่านจะเอามาร้องไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งลูกกรุง เพลงสตริงเพลงเพื่อชีวิต ท่านต้องฟังต้นฉบับให้ถือว่าต้นฉบับนี่ก็คือเป็นครูบาอาจารย์ นะครับที่ท่านจะเอามา ฝึกจากต้นฉบับคือฟังแล้วก็ร้องตามร้องตาม เพลงทุกชนิดจะมีเอกลักษณ์ของ ของนักร้อง ท่านนั้นเจ้าของเพลงนะครับท่านฟังแล้วท่านก็ร้องตาม ต้นฉบับคือเสียงไม่ต้องไปเหมือนต้นฉบับไม่จำเป็นเอาเสียงแท้ๆของท่าน เอาอักขระจังหวะ ทำนองและอารมณ์เพลงของท่านเหล่านั้นมานะครับ แต่เมื่อท่านอยากจะร้องเพลง สายันท่านก็ฟังเพลงสายัน อยากจะร้องเพลงของยอดรักก็ฟังเพลงยอดรัก อยากจะร้องเพลงของเสรีรุ่งสว่างก็ฟังเสรีง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเมื่อท่านฟังจนขึ้นใจแล้วท่านก็ร้องตามร้องตามร้องตาม นะครับ ถ้าอยากจะร้องเพลงยากๆก็เพลงครูทูลเนี่ยก็ เป็นเพลงที่หินที่สุดที่ถามดูได้ใครที่ร้องเพลงครูทูล ต้องใจรักจริงๆนะต้องฝึกหนักกว่านักร้องท่านอื่น เพราะเพลงท่านนี่เรียกภาษานักร้องเรียกว่าครบเครื่อง แม้ว่าท่านจะจากโลกนี้ไปนานแสนนานก็ยังไม่มีใครมาแทนท่านได้ อย่างที่ครูประยงมุกดาท่านเคยบอกว่าหาไม่ได้อีกแล้วในสยามประเทศนี้ นักร้องที่มีเสียงอัศจรรย์ ครูประยงมุกดาท่านพูดแบบนี้เลยว่าเป็นนักร้องที่มีเสียงอัศจรรย์หายาก ถ้าครูทูลมาเกิดในสมัยนี้นี่โอ้โหจะเพราะขนาดไหน สมัยก่อนที่ท่านร้องอัดแผ่นเสียง ไม่มีเอ็กโคไม่มีมิกเซอร์ไม่มี อะไรอัดจากวงดนตรีสดๆอัดใส่เทปม้วนใหญ่ๆ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นถึงจะไปถ่ายทอดลงแผ่นเสียงในห้องอัดเสียง เนี่ยคือความเป็นมาของเพลงสมัยก่อนกว่าจะได้แต่ละเพลงนี่ ต้องใช้ความพยายาม นะครับ พี่กับ <coughs> ขออภัย <coughs> พี่กับสมัยนี้นี่ทำเพลงนี่ง่ายมากคือทำดนตรีไว้ก่อน แต่แล้วก็นักร้องมา เนื้อกลางแล้วก็ร้อง เป็นไกด์ทั้งสองสามเที่ยว พอผู้ควบคุมดูเอาใช้ได้แล้วก็บันทึกเสียงซึ่งมันง่ายมากสมัยนี้ ทีนี้อยู่ที่ว่าท่านร้องเพลง ได้ดีไหมเป็นธรรมชาติไหม เพลงเนี่ยทุกแนวนะคือท่านพยายามร้องให้เป็นธรรมชาติอย่าไปฝืนอย่าไปแต่งเสียง ตามภาษานักร้องเขาเรียกว่าไป ปรุงแต่งเสียงหรือทำเสียงหล่อเสียงสวยที่เคยพูดมา ตามภาษากรรมการตัดสินเขาเรียกว่าอย่าประดิษฐ์เสียงเวลาไปร้องประกวดเนี่ย ใครร้องดัดเสียงนี่กรรมการเขาจะว่าเลย ท่านประดิษฐ์เสียงมา คะแนนจะเสียไปส่วนหนึ่งนะครับร้องให้เป็นธรรมชาติ มีบางท่านเข้าใจผิดว่าเวลาไปร้องประกวดเนี่ยสมมติว่าเอาเพลงของ สายันมาก็ต้องทำเสียงให้เหมือนสายันหรือเอาเพลงยอดรักมาต้องทำเสียงให้เหมือนยอดรักมันไม่ใช่ คือการประกวดนี่คือเขาเอาเสียงเราแท้ๆให้เป็นธรรมชาติ เอาเอกลักษณ์หรือเอาจังหวะทำนองของต้นฉบับมาอารมณ์เพลงของต้นฉบับมาแต่ใช้เสียงเราแท้ๆนี่ จะออกมาเพราะนี่บางท่านอาจจะลืมไปพยายามดัดเสียงให้เหมือนต้นฉบับ ซึ่งบางทีมันกรรมการเขาฟังรู้เลยก็คะแนนก็เลย หายไปอีกนะครับ ก็จะขอบอกไว้ว่าถ้าน้องๆจะไปประกวดร้องเพลงหรือจะไปร้องตามงาน หรูๆในโรงแรมอะไรพวกนี้ เช่นงานแต่งงานหรืองานอะไรเงี้ย เอาเพลงไม่ว่าลูกกรุงลูกทุ่งของใครมาร้องเนี่ย ร้องเสียงของท่านโดยธรรมชาติเลยให้เป็นธรรมชาติที่สุด คนฟังก็จะตบมือเองเมื่อท่านร้อง จบนะครับ ก็ถ้าอยากร้องได้หลากหลายก็อย่างที่ผมบอกก็ฟังเพลงฟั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 งจนชินแล้วก็ร้อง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  เพลงไหนที่ยากท่านก็ต้องใช้เวลามากหน่อย อย่างเพลงของครูทูลทองใจเนี่ยคือ ยากที่สุดนะการบนนักร้องถามดูได้เลย เพราะผมเองใช้เวลาเกือบ60 ปีฝึกมา ทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่ ยังไม่สามารถจะทิ้งได้ นะครับ จะอยากฟังเพลงของยอดรัก ฟังเพลงยอดอยากร้องเพลงยอดรักก็ฟังเพลงยอดรัก อยากฟังเพลงครูทูลก็ ค้นหาใน YouTube เดี๋ยวนี้ง่าย พิมพ์ชื่อก็เพลงขึ้นมาแล้วท่านก็ร้องตามร้องตามร้องตาม จนชำนาญแล้วก็ร้องอัดคลิปให้พรรคพวกเพื่อนฝูงดูใช้ได้ไหม ถ้าได้ลองส่งมา ลงเฟซลง YouTube นะถ้ามีคนเข้ามาดูคนเม้นก็ถือว่าโอเคแล้ว ใหม่ๆก็อาจจะคนไม่รู้จักก็ยังไม่มีคนดูก็อย่าเพิ่งท้อ ผมเองก็เคยเล่าให้ฟังว่าตอนส่งมาใหม่ๆเป็นเดือนไม่มีคนดูเลย เราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเขาจะไม่รู้จักเรา ตอนหลังพอมีเพื่อนบ้างอะไรบ้างก็เลยแลกเปลี่ยนกันฟัง อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ การที่จะร้องเพลงได้หลากหลายเนี่ยก็คือไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อันดับแรกคือท่านต้องชอบ ร้องเพลงชอบฟังเพลงทุกแนวนะครับอยากจะร้องเพื่อชีวิตก็ฟังเพลงนะ น้าหงานะแอดนะหมูอะไรพวกนี้ แต่จะฟังเพลงสตริงก็เยอะแยะ สตริงรุ่นเก่าหรือสตริงรุ่นกลางก็มีให้ท่านเลือกนะครับ ไม่มีอะไรยากขอให้รักอย่างเดียวนะครับขอใจรัก ใจรักแล้วก็บวกกับความพยายามไม่มีอะไรเหนือ ความพยายามของคนไปได้นะครับ อะไรที่ยากเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งท้าทาย อย่างเพลงครูทูลเนี่ย บางท่านไม่กล้าไปร้องเลย มันก็เป็นบางคนบางคนก็กล้าร้อง คือขึ้นไปแล้วคือร้องก็กล้ากลัวก็อะไรไม่เพราะขึ้นไปต้องมั่นใจเลย ร้องให้เต็มเสียง ครับเพลงครูทูลเนี่ยคือต้อง ใช้ความพยายามความสามารถ มากกว่านักร้องคนอื่นๆ นะครับถ้าใครจะฝึกร้องเพลงครูทูลก็ต้องฟังให้มากกว่าของนักร้องคนอื่นนะครับ นักร้องหญิงก็เช่นกันถ้าท่านอยากจะร้องเพลงพุ่มพวงก็ฟังพุ่มพวง อยากจะร้องเพลงของสุนารีก็ฟังเพลงของสุนารี หรืออยากร้องลูกกรุงก็ฟังเพลงของครูลุงทอง ครูบุษยาแล้วก็ครูดาวใจไพจิตร